อากาศนั้นไม่ทำให้รักฉันเปลี่ยน ไม่หมุนและไม่เคยเวียนเพียนไป ก่อนเคยรักยังไงก็ขอรักต่อไปไม่ว่าฤดูอะไร ก็รักทุกทุกฤดู
กันง่ายๆที่เรา อะไรอ่ะทำไมอ่ะ ที่จริงอะต่อไปอ่ะ
ยังไม่เชิญเลย
ต่อไปเป็นคิวคัพเค้กตอนนี้ขอขอเป็นคัพเค้กก่อนแล้วกัน คือว่าเป็นคิวที่เขาเรียกว่านี่คิวไม่รู้ตัวใช่ไหม
เออ
คิวไม่รู้ตัวเขาเรียกคิวเซอร์ไพรส์
ไม่
เซอร์ไพรส์ของจริง
เซอร์ไพรส์ยังไงก็ข้ามคัพเค้กไม่ได้ คัพเค้กพี่เหนื่อย
จริงเหรอตอนนี้เขามีที่นั่งไว้นี่เขาเรียกอะไรเก้าอี้ภาษาอังกฤษเขาเรียก chair เรามาแชร์กันดีกว่า
มันไม่ไม่รู้เศร้าอะไร ไม่เจนเจน
อย่า
ฟังเพลงรักแล้วก็แบบว่า โอ้ย ร้องไห้จริง โอ้ยเอ้ยนี่ร้องอีกแล้วเหรอ นี่กำลังจะร้องอีกเหรอ ไอเอเตอร์อยู่ฝั่งพี่ทำไมถึงรู้สคริปต์ทำไมถึงรู้สคริปต์
ก็คือเข้าใจไงว่าอะไรคือเจนสุดามาเต็ม
เออไม่เป็นไรฝั่งขวาของผมแต่ฝั่งซ้ายของอกของผมอยู่แล้ว พอแล้วอันนี้เลย
ฉันเบื่อฉันเบื่อผ่านไปเก่าดอนเนาะ
อ่ะ ไม่ไม่แต่อย่างแรกพอมาปุ๊บค่อยผมมาแฉนะ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยต่อไปอย่างแรกเหมือนกันต้องดู วี ที อาร์ ก่อนครับนะครับ
เจนไม่เห็นปากกามันนี้คอมเมนต์ไม่ต้องมา เจนมันที่สุด
แขนผมเป็นตะคริวครับ แขนผมเป็นตะคริวครับผู้กำกับแขนไม่ออก
มันก็เป็นคือมันก็เป็นหนึ่งใน character ของเจนด้วยคือเจนเป็นคนแบบสนุกสนานทำอะไรก็ทำเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ใช่เขาบอกว่าจริงๆเทปแรกๆเนี่ยคือเขาก็ไม่รู้ว่าเจนนิสัยยังไงนะครับแต่พอมาปุ๊บไอ้เทปที่ทำหน้ามันเนี่ยแหละแต่ละคนก็เออหน้ามันนะหน้ามันจังเลยอ่ะแต่สุดท้ายเจนมาเฮ้ยหน้ามันนะ
เราทำไม่หยุดด้วย บางทีไม่ต้องเต็มขนาดนั้นก็ได้แต่เจนจะมาเต็มทุกอย่างทุกเทปเลยคุณเป๊ก
เออเขาบอกไม่มีเรื่องราวจริงเหรอครับเขาบอกว่ามีเยอะมากเลย
ฉันเกลียด
อันนี้จะเป็นรูปต่างๆของพี่โอปอล์
ว้าย
นี่รูปแรกบอกแล้วว่า
เป๊กเป๊กเป๊กคันให้พี่ก่อน
เธอโพสต์ดีที่สุดมาก
เอ๊
อันนี้เป็นท่าประจำชนะจริง
อะไรวะอะไรวะ
อันนี้เป็นท่าท่าเป็นท่าประจำ
และดูรูปที่สอง รูปที่สองฟ้า
เหมือนเดิม
รูปที่สาม
เหมือนเดิม
อันนี้รูปที่สี่
คือแต่ว่าท่าเนี้ยมันมีความหมายนะเป๊กยังไงคะ
ยังไงครับเซ็กซี่ตัวแม่พี่โอปอล์ต้องแถลงไขได้แล้วล่ะ
พี่ขาใหญ่ ทีนี้ถ้าเรายืนโพสอย่างเงี้ยขาเราดูใหญ่แต่ถ้าเรายกเพียงหนึ่งขาขึ้น
ครับ อ่าฮะ
เล็ก
เออ
เพราะขาพี่หนึ่งข้างเท่ากับไอ้เต้ยสองข้างการที่เราต้องอยู่กับเจนเต้ยคริสมันทำให้เราต้องดูแลตัวเองด้วยการยก หนึ่งข้างเราเท่าสองข้างเพื่อน
ครับ
นั่นคือเหตุผล
เออ
ถ้าในชีวิตปกติถามว่าพี่สบายไหมไม่พี่กึกกะ มันมีเหตุผล
เอออะไรอ่ะ
ของกินเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ของกินใช่ไหม
เรื่องของเต้ยเขาบอกว่าเต้ยเกิดมากินเออเต้ยเกิดมากินครับ
แต่ว่าอร่อยอ่ะ
ก็ไม่น่าเชื่อว่าสาวตัวเล็กๆขนาดนี้จะกินเก่งขนาดนั้นอยากเห็นภาพเรามีให้ดูเหมือนเดิมนะครับนี่
ใช่
วี ที อาร์ การกินของเต้ยนะครับ ตลอดเวลานะครับว่าตลอดเวลา กินแล้วก็นอนนะครับ
เป็นเด็กกำลังโตไง
โอ้ยกินกันเยอะแยะไม่คิดจะกินใจพี่บ้างเหรอฮะ
เอ่อป้าคะขอเชิญบนเวทีหน่อยค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นเหมือนเดิมเราก็กินมุนเก่าไปเรื่อยๆเออ
ไม่ต้องเลยแป๊กพวกพี่โกรธนะในในพวกเราเป็นพี่สาว
ไม่ได้นะ
ไม่มีใครกรี๊ดเลย
สวัสดีครับทุกคนครับ ใจข้างในใจตรงเธอได้แต่ที่เธอรู้ฉันจะพูดคุยให้เธอไม่ทำใจเธอบอกว่าฉันแอบรักอยู่ กลัวจะทำให้เธอลำบากถ้าหากว่า เธอได้รู้ และฉันนั้นควรทำยังไง ถ้าหัวใจของฉันมันหยุดไม่อยู่ ขอเสียงชาว Sister Day หน่อยได้ไหมครับผม ก็รู้ว่าควรฝัน ไม่ควร หวังไม่ควรคิดจริงจังอะไรเนาะแม้ ว่าเธอไม่เคยบอก แต่ฉันก็รู้ดีว่าเธอมีใคร แต่เมื่อมารู้สึกนึกจริงๆโอ้เมื่อรู้ตัวจริงๆฉันก็รักเธอจนลึกข้างใน ฉันจะ ใจในไว้ว่าเธอได้ใจเธอรู้ พูดคุยไงเธอไม่ทำใจเธอบอกว่าเธอแค่รักอยู่ ว่าเธอทำให้เธอลำบากถ้าหากว่าเธอได้รู้ และฉันนั้นควรทำยังไง ถ้าหัวใจของฉัน มันอยากจะขอบอกอยากที่จะร้องบอกอยากจะเปิดเผยอยากจะเฉลยจะเปิดใจเลยตรงๆไม่ต้องหลอกว่าฉันนั้นต้องเจ็บปวดขนาดไหนที่ต้องพูดและต้องฝืนให้ต้องทนอยู่กับหัวใจ ดังๆนะครับผม อะไรได้ที่นี่ อ๋อ เราจะพูดคุยไง ฉันจะมองหน้าเธอยังไงให้ใจในที่ไว้ต้องเธอได้ เธอรู้แล้วจะพูดคุยยังไงจะไปทำใจของเธอนั้นบอกว่าเธอแอบรักอยู่ กลัวเธอทำให้เธอลำบากถ้าหากว่าเธอได้รู้ และฉันนั้นควรทำยังไง ถ้ามีหัวใจมันหยุดไม่อยู่ เข้าไปเลยครับหรือว่า
ยังค่ะพี่ตู่
พี่ตู่เพลงเพราะมาก
ครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือกับพี่ตู่ของอปอยค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดี
เอาละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ตู่เออฝากผลงานหน่อยดีกว่าค่ะช่วงนี้
ครับผมจริงๆก็ มีเพลงเสียใจแต่เธอไม่รู้นะครับผมที่ตั้งใจจะมาร้องวันนี้นะครับผมแต่ก็ มีปัญหาเทคนิคนิดหน่อยก็เลยร้องไม่ได้แต่ว่า
ถ้า ถ้าอย่างนั้นขอฟังท่อนเดียวได้ไหมคะ
ได้ขอขอร้องต่ำๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้ที่รักได้
ไม่สบายเหรอคะ
ได้ได้เลยนะ
ได้ค่ะที่รัก
ไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์แล้วนะครับโอปอล์คิดถึงนะฮะ
นี่เขินเขินเล่นใหญ่มากนะเล่นเขินเขินใหญ่มาก
เอาฟังกันนิดนึงนะครับผมร้องกันได้นะครับผมเสียใจแต่เธอไม่รู้ เฝ้าดูเธอนั้นเดินจากไป เสียใจเธอไรรู้ไหม ที่ฉันทำผิดคิดผิดไว้ใจ
แค่คนมันปากแข็ง
ไม่ยอมหยุด
ก็ไม่ได้จะขอโทษเธอสักคำเรื่องทุกๆอย่างที่ อ๋อ ฉันแค่ให้เธอยังให้โอกาสแก้ตัว
สุดยอดอ่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ นี่แค่ขอร้องแบบต่ำๆได้ไหม
เออ
ใช่
นิดนิด
เสียงแหบมากเลยครับวันนี้
มาเป็นท่อน
อ่ะ
มาเป็น
นะคะก็เดี๋ยว
อ่ะเอาเป็นว่าเราขอเชิญอีกสำหรับ Sister's Day Style Party ปีหน้า
ครับผมยินดีเลยครับผม
นะคะสัญญานะว่าจะมา
มาแน่นอนครับผม
อ่าเป็นพยานด้วยนะคะ ปีหน้าพี่ตู่มาอีกนะ
ขอบคุณมากครับ
ถ้าอย่างนั้นขอเสียงปรบมือให้กับคุณตู่ ภพธรค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะ